นี่แหละสำหรับให้มันรู้แกล้งตัวเอง ถ้ารู้ตัวเองจบเลย ชนะตัวเองปุ๊บก็เท่ากับชนะคนอื่น ชนะอารมณ์ ชนะความรู้สึกตัวเอง ชนะ จิตใจตัวเองปุ๊บ เราก็สามารถชนะคนอื่นได้ เห็นไหมหลวงปู่ชาท่านบอก ชนะตัวเองก็เท่ากับเราชนะคนทั้งโลก น่ะมันเป็นจริงอย่างนั้นนะ รู้เราคนเดียวปุ๊บก็เท่ากับรู้คนทั้งโลก เพราะธรรมะมันก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ รู้แกล้งเราก็รู้แกล้งโลก ไม่ใช่ไปรู้ในคัมภีร์ไม่ใช่นะ คัมภีร์ก็ไปเขียนได้ก็เอามาจากกายเรานี่แหละ 84,000 ธรรมพระธรรมขันธ์อยู่ในกายเราหมดนะ อยู่ในหูตาจมูกลิ้นกายใจแค่นั้นน่ะ นี่ถ้ามันรู้แก้งรู้กระบวนการทำงานของมันไม่เข้าไปยึดมั่นไม่เข้าไปหลงมันมันก็จบแล้ว นี่มันมีอยู่แค่นี้นะ นั่นเราไปหลงข้างนอกหมดหลงศักดิ์สิทธิ์หลงนู่นจะมาช่วยเราโหยหนัก ยิ่งไกลเห็นไหม ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนอกจากตัวเรา แม้อัตหิอัตโตนานาอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าพูดว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งคนปุ๊บไอ้บางคนก็แย้งมาอีกนะอ้าวไหนวอไม่ให้ยึดตัวตนทำไมต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอีกเห็นไหม ถ้าไม่มีไม่ให้ยึดแล้วทำไมต้องพึ่งตัวเองไหนไหม แสดงว่ายังมีตัวมีตนแบบมันคิดอีก นั่นเป็นคนละขั้นนะ ขั้นแรกก็ให้พึ่งตัวเอง ต่อไปก็ให้ละตัวเอง เพราะถ้าเราไม่ช่วยตัวเราแล้วใครจะช่วยเห็นไหม ช่วยตัวเราเสร็จปุ๊บก็ไม่ให้ยึดมั่นในตัวเรา เห็นไหมเพราะถ้ายึดมั่นในตัวเรามันก็มีคำว่าเราแต่ถ้าไม่ยึดมั่นตัวเราก็ ในตัวเราก็มันก็ไม่ใช่เราเพราะมันเป็นธาตุขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ความหมายนะ เห็นไหม ธรรมมันมีหลายขั้น แม้แต่ขั้นแรกขั้นกลางขั้นสูงขั้นหลุดพ้นเห็นไหม มันไม่ขัดกันหรอกมันเป็นคนละขั้น ไอ้คนที่ฟังมันขัดกัน เพราะความคิดเราคิดไปเอง